สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับก็จะนำท่านนะครับที่ชอบศึกษาหาความรู้ นะโดยเฉพาะความรู้เนี่ยที่มันเป็นเรื่องที่ถูกต้อง นะครับ อ่าเพื่อจะนำความรู้ตรงนั้นน่ะไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาแล้วก็ซ่อมแซมรถจักรยานยนต์ด้วยตัวของท่านเองนะครับ มานะครับ ทำความเข้าใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอะไหล่ นะที่มันสามารถใส่ทดแทนหรือว่าใส่เปลี่ยนสลับรุ่นกันได้โดยไม่จำเป็นจะต้องตรงพาร์ทอะไหล่ เพราะว่านะครับมีผู้ที่เข้ามารับชมเนี่ยนะครับเขาก็ ข้อความมาถามว่าครูขอเหตุผลหน่อยว่าทำไมถึงใส่อะไหล่ไม่ตรงพาร์ทอะไหล่ อ่าเขาเขาคอมเมนต์มาด้วยความสุภาพนะฮะอันนี้ดูนะครูครูไม่ได้ว่าไม่ได้อะไรนะครับ เพราะว่าในช่วงแรกที่ครูทำทำลง YouTube เนี่ย ก็ก็เซ็งเหมือนกันนะคือเราเราให้ความรู้ในสิ่งที่ถูกต้อง นะมันจะเป็นเรื่องเก่าหรือมันจะเป็นเรื่องใหม่อะไรก็แล้วแต่ก็คือให้ความรู้ไป นะบางคนคอมเมนต์มาแบบลักษณะคือไม่ให้เกียรติกันนะหลังๆมานี่ก็ดีนะครับก็ท่านก็คอมเมนต์กลับมาก็เป็นส่วนใหญ่ก็น่ารักขอบคุณ นะอยากจะรู้อะไรยังไงก็ก็ถามมา บางท่านถามมานะครับแต่ว่าครูยังไม่ได้ตอบให้เพราะว่าการมาพิมพ์ตอบกลับเนี่ยมันเข้าใจยาก นะก็มองหาโอกาสอยู่ว่าเออเดี๋ยวสะดวกตรงไหนเนี่ย ทำเป็นคลิปให้ดูเลยดีกว่า นะไม่ได้บอกว่าโอ้พอมีคนติดตามเยอะแล้วไม่สนใจนะครับลองลองไปดูได้ส่วนใหญ่ถ้าคอมเมนต์กลับมาดีๆเนี่ยครูก็จะไปกดไปกดไลค์ให้แล้วก็ขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามรับชม นะฮะไม่ไม่ใช่คนแบบลืมตัวอะไรนะครับนะให้เข้าใจอย่างนี้ด้วยนะฮะว่าถึงจะปิดเทอมอยู่เนี่ยแต่ก็ยังมาทำงานอยู่ที่โรงเรียนทุกวันนะครับทำรถบริการประชาชนบ้างรถของอะไรใครบ้างทั่วๆไป นะครับ เราจะได้เข้าใจตรงกันนะครับ นะยินดีนะมีปัญหาอะไรนะถ้าครูทำให้ได้เนี่ยครูทำคลิปให้ดูเลยดีกว่านะฮะ ทีนี้กลับเข้ามานะครับตรงที่เมื่อวานนะครับทำอ่าเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคาบูหัวเถิกตัวแรก นะครับมันเป็นรถคาบูเรเตอร์ นะครับ อะไหล่ลูกสูบตรงรุ่นของมันเนี่ยนะครับนะก็คือมันจะเป็นรหัส เค ที เอช นะครับ เค ที เอช แต่จริงไม่ใช่ตัวใหญ่ๆนี่นะนี่ครูเอาปากกาไว้บอร์ดเขียนให้นะครับ แล้วเผอิญว่านะครับ ก่อนที่จะมาทำเนี่ยที่ที่ถ้าท่านติดตามคลิปเนี่ยคือเขาใส่ลูกสูบของคาวาซากิพวกเชียร์พวกคาเซ่พวก เค เอส อาร์ มาให้ เพราะว่าสามตัวเนี่ยเชียร์คาเซ่ เค เอส อาร์ เนี่ย หรืออาจจะรวมไปกระทั่ง แซด เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสามสิบ อะไรเนี่ยคือมันพื้นฐานเครื่องยนต์เนี่ยมันตัวเดียวกัน แต่มันจะต่างกันเรื่องของ ซี ซี นะครับ ถ้าเป็นเชียร์มันคือหนึ่งร้อยสิบสอง คาเซ่ก็จะมีทั้งหนึ่งร้อยสิบสองกับหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เค เอส อาร์ ก็จะเป็นหนึ่งร้อยสิบสอง แล้วก็ แซด เอ็กซ์ ก็จะเป็นหนึ่งร้อยสามสิบ อันนี้คือผู้ที่แบบซื้อขายกันในตลาดนะครับแต่ความจุจริงๆเนี่ยอาจจะต่ำกว่าหรือว่าเกินกว่าเล็กน้อยก็ได้ นะครับ เขาใส่ลูกของเชียร์มานะครับทีเนี้ยมันมีปัญหานะครับครูก็เลยแนะนำว่าทำกลับเป็นลูกเดิมไปแล้วก็คว้านมาเป็นไซส์ร้อยได้ไซส์สุดท้ายถ้าเป็นลูกแท้ ครูขออธิบายอย่างนี้นะครับว่า เนี่ยตอนตอนที่เราเรียนจบมาแล้วเรามาเปิดร้านเนี่ย นะครับ แน่นอนครับเราจะมีความรู้ในหลักการทำงานในการถอดประกอบชิ้นส่วนเครื่องยนต์ในการถอดเปลี่ยนอะไหล่ นะครับ แต่ เมื่อเราเปิดร้านนะครับเราไม่ได้มีหน้าที่แค่รื้อถอดเปลี่ยนอะไหล่นะฮะมันจะต้องมีการไปซื้ออะไหล่มาเปลี่ยน ซึ่งเรื่องอะไหล่เนี่ยครูมั่นใจว่าตัวครูเองแล้วก็ตัวท่านผู้ชมด้วยเนี่ยแรกๆเนี่ยท่านก็จะไม่มีความรู้เรื่องอะไหล่ นะ ทุกๆอย่างมันเป็นเรื่องของประสบการณ์มันต้องอาศัยเวลานะครับท่านจะเรียนจบจากสถาบันไหนดังแค่ไหนค่าใช้จ่ายแพงแค่ไหนเรื่องอะไรท่านไม่มีทางรู้ได้หมดหรอก นะครับ เพราะฉะนั้นยกตัวอย่างจากครู นะเวลารถลูกค้าต้องเปลี่ยนอะไหล่ นะหลักๆเลยก็คือหนึ่งไปที่ร้านขายอะไหล่ นะครูเนี่ยอยู่ที่โรงเรียนละแวกหนองแขมละแวกหนองแขมเนี่ยร้านขายอะไหล่มอเตอร์ไซค์ค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ราคาค่อนข้างจะถูก นะครับศูนย์บริการนะครูก็ต้องไปนะครับแถวนี้ก็มีนะครับ เมื่อเมื่อสมัยก่อนเนี่ยมีครบทั้งสี่ยี่ห้อเลยนะทั้ง Honda Yamaha Kawa Suzuki แต่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับหลักๆก็จะเห็นแต่ Honda กับ Yamaha บางศูนย์เนี่ยนะครับไม่ได้ติดป้ายว่าเป็นศูนย์คาวาหรือศูนย์ซูซูกิ แต่เวลารถมีปัญหาเนี่ยครูก็ไปสั่งอะไหล่แท้ที่ที่ที่ศูนย์นี้ได้อยู่เหมือนกัน นะก็ประมาณนี้นะครับหลักๆนะครับคือเราจะได้ข้อมูลจากร้านขายอะไหล่แล้วก็จากศูนย์บริการ นะ ทีนี้ นะของเดิมเนี่ยมันจะต้องใช้รหัส เค พี เอช แต่ในคลิปที่ทำไปเนี่ยนะครับก็คือมันเป็น เค วาย แซด เค วาย แซด อ่าก็เขาสงสัยว่าทำไมใส่ รหัสลูกสูบเนี่ยไม่ตรงกับรุ่นของรถ ลูกศิษย์ครูนะครับเขาเรียนจบไปเขาไปอยู่ฝ่ายอะไหล่ Honda ที่ศูนย์บริการ Honda ชนิดที่เรียกว่าครูถามไปเนี่ยมันบอกรหัสอะไหล่เป๊ะๆได้เลยว่าทำมาหลายปีแล้ว เวลาครูไปซื้ออะไหล่เนี่ยนะครับซ่อมรถให้ชาวบ้านให้คนทั่วๆไปเนี่ยคือเพื่อความสบายใจของของตัวเราเองของตัวครูเองแล้วให้งานเนี่ยมันมันจบแล้วมันมีมาตรฐาน ครูก็จะบอกเลยว่าเอาอะไหล่แท้ ซึ่งถ้าเอาอะไหล่แท้เนี่ยมันก็จะต้องเป็นอะไหล่ที่ตรงพาร์ทอะไหล่ตรงรุ่นของมัน แต่ในรถบางรุ่นเนี่ยมันเก่าแล้วอะไหล่เนี่ยตรงรุ่นตรงพาร์ทเนี่ย นะมันไม่มีการผลิต มันก็จะมีอะไหล่รุ่นใหม่เนี่ยเกิดขึ้นมา ลูกศิษย์ก็จะบอกว่าครูครับอาจารย์ครับ ตัวเนี้ย ถ้าของเดิมเนี่ยมันหายากแล้วมันมีราคาแพง มันใส่อะไหล่ตัวนี้ได้ ใส่แทนได้นี่คือข้อมูลจาก เจ้าหน้าที่ที่ศูนย์ ใส่แทนได้และที่สำคัญคือราคามันถูกกว่าด้วย นะครับไม่ใช่อยู่ดีๆเนี่ยครูจะมาเอาลูกสูบลูกนั้นลูกนี้มาใส่เองโดยพลการนะครับ เพราะว่าเรื่องอะไหล่เนี่ยเราไม่ได้มีความชำนาญเหมือนคนที่เขาขายอะไหล่หรืออยู่เรื่องของฝ่ายอะไหล่ นะครับแต่ตรงเนี้ยคือครูก็ไม่ได้เชื่อเขาแบบสนิทใจร้อยเปอร์เซ็นต์เขาแนะนำมาเราก็เอามานะครับ พอเอามาปุ๊บเนี่ยมันดียังไงนะครับนี่ครูสมมุตินะอย่ามายึดถือราคาตรงนี้นะครับนี่ครูสมมุติว่า ถ้าเราจะเอาแหวนเอาลูกตรงรุ่นสมมุตินะ หกร้อยบาท แต่ถ้าเกิดลูกศิษย์หรือร้านขายอะไรแนะนำมาครูครับอาจารย์ครับมันใส่แทนกันได้เหลือห้าร้อยบาท หกร้อยกับห้าร้อยบาทต่างกันอยู่ร้อยหนึ่ง มันจะมองได้สองมุมมองหนึ่งไอ้หนึ่งร้อยบาทเนี่ยเราช่วย save ค่าใช้จ่ายของลูกค้า กับอีกมุมมองหนึ่งก็คือกูก็เก็บราคาเต็มกูก็ได้กำไรเต็มๆมาอีกร้อยหนึ่ง อันนี้แล้วแต่มุมมองของช่างแต่ละคนนะแต่ในมุมมองของครูก็คือถ้าตัวนี้อะไรมันถูกเจ้าหน้าที่ที่ศูนย์แนะนำว่ามันใส่แทนกันได้เนี่ยเราก็ save ตังค์ให้ลูกค้าไป เพราะว่าถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นหนึ่งเลยนะครับคือครูเนี่ยหรือช่างที่ประกอบก็ต้องรับผิดชอบ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้ไปไล่เบี้ยต่อกับไอ้คนที่แนะนำอะไรมาว่าก็เนี่ยคุณแนะนำผมมาอย่างเงี้ยพอผมใส่แล้วมันมีปัญหา นะฮะ ทีนี้ครูให้ดูต่อไปนะครับนะอย่างที่ครูบอกว่าเวลาเขาให้คำแนะนำมาเนี่ยคือครูก็ไม่ได้เชื่อสนิทร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็คือก็เอามาลองดูพอเอามาปุ๊บเนี่ยครูก็มานั่งเอาเวอร์เนียวัดมาดู รหัสต่างกันนะอันนี้คือ เค พี เอช อันนี้คือ เค วาย แซด ลักษณะรูปทรงอะไรเนี่ยคือเหมือนกัน นะครับที่กระโปรงก็จะมีร่องช่วยกักน้ำมันอะไรให้นี่ก็ว่ากันไป แต่มันก็ยังมีสิ่งที่แตกต่างกัน มันไม่ได้เหมือนกันเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเหมือนคนที่เป็นฝาแฝดอะนะไม่ได้ไม่ได้บอกว่าฝาแฝดนี่ในร่างกายร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันหมดนะบางคนอาจจะมีไฝมีขี้แมงวันบางจุดให้เห็นแตกต่างกันบ้าง นะครูก็มาดูครับเอาเริ่มจากอันนี้ก่อนเลย บนหัว บนหัวของลูกตรงรหัสเนี่ยจะไม่มีร่องหลบวาล์ว แต่ของ เค วาย แซด เนี่ยจะมีร่องหลบวาล์วมา เห็นไหมตรงที่นิ้วชี้ครูชี้เนี่ยมีร่องหลบวาล์วมาให้แต่บนหัวความนูนความต่ำอะไรเนี่ยมันมันใกล้เคียงกันอยู่ นะครับ หนึ่งแล้วนะที่เห็นข้อแตกต่างคือลูกสูบอันเนี้ยมีร่องหลบวาล์ว แล้วก็บอกไปในคลิปลูกสูบนะครับว่าอย่าไปสนใจไอ้ร่องหลบวาล์วให้สนใจสัญลักษณ์บนหัวหรือ mark บนหัวเป็นหลัก นะครับณวันนี้ครูไม่ได้มาพูดว่าใส่ลูกสูบทางไหนนะแต่ถ้าพูดถึงว่าใส่อะไหล่ไม่ตรงพาร์ท หนึ่งมีร่องหลบวาล์วแต่อันเนี้ยถ้าตรงรุ่นมันเนี่ยมันไม่มีร่องหลบวาล์ว สองไอ้ลูกสูบเดิมๆเนี่ยตรงรหัสตรงกระโปรงเนี่ยที่มันเป็นดำๆเนี่ย อันนี้ครูไม่แน่ใจนะอาจจะเป็นเทฟลอนหรือเป็นสารที่เคลือบหรือใส่เข้าไปเพื่อให้มันลื่นแล้วมันทนความร้อน นะซึ่งถ้าเกิดใส่สารที่ครูว่าไปเนี่ยจะเป็นเทฟลอนหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่เพื่อให้คุณสมบัติลูกสูบมันดีขึ้นเนี่ยแน่นอนครับมันก็จะทำให้ต้นทุนลูกสูบเนี่ยสูงขึ้น แต่พอมาเป็นลูกนี้มันเป็นกระโปรงธรรมดา มีร่องเหมือนกันเพื่อใช้กักน้ำมันเครื่องหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่ามันไม่มีการเคลือบสารดำๆหรือเทฟลอนอะไรมา นอกนั้นสลักอะไรต่างๆคือมันเหมือนกันหมด นะครับ เพราะนั้นตรงเนี้ยเวลาเราจะใส่แล้วมันไม่ตรงรหัสหนึ่งเลยคือครูได้ข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ที่ศูนย์มาว่าใส่แทนกันได้ครับครูราคาถูกกว่าด้วย นะครับ สอง นะฮะที่ศูนย์บริการเนี่ยก็ไม่ได้รับคว้านรับอัดก้านรับย้ำคลัตช์รับปาดบ่าวาล์วรับตีบ่าวาล์ว เพราะฉะนั้นครูก็จะต้องไปที่ร้านขายอะไหล่ซึ่งหลังๆมาเนี่ยร้านขายอะไหล่หลายร้านเนี่ยนะครับเขาจะ รับคว้านตีปอกอัดก้านปาดบ่าวาวอะไรด้วยนะครับ ซึ่งร้านที่ครูทำอยู่ในปัจจุบันเนี่ย นะไม่ไม่ขออนุญาตเอ่ยชื่อร้านนะครับแต่ว่าจากการที่ครูได้ไปสัมผัสกับพี่กับช่างคนเนี้ยนะครับคือพี่เขาเนี่ยเป็นอดีตนายช่าง นะครับที่ทำรถแข่งให้กับทีมโรงงานเลยนะครับ นะไม่ขอเอ่ยชื่อพี่เขานะแล้วก็ไม่ขอเอ่ยชื่อร้านเขาเดี๋ยวอาจจะมีปัญหาอะไรนะครับ แต่อย่างที่ครูบอกว่าในสมัยหนึ่งเวลาวิ่งอะไรเนี่ยครูเป็นคนวิ่งไปเองเลยไม่ได้ใช้พี่ปุ้ยไป นั้นพอวิ่งไปปุ๊บเห็นพี่เขาทำงานเห็นเขาแยงเสื้อแกแยงปุ๊บแกเอาเวอร์เนียมาวัดเอาเขาควายเอาตีนผีมาเช็คแกทำงานละเอียด แล้วพี่เขาเป็นคนน่ารักคือเขาไม่ได้ถือเนื้อถือตัวอะไรนะครับ พูดจาเป็นกันเองนะขนาดแกเป็นถึงช่างทำให้กับทีมแข่งโรงงานแต่แกไม่ถือเนื้อถือเนื้อถือตัวนะครับ นะมีอะไรก็สอบถามแกได้ นะครับเพราะฉะนั้นหลังๆมาก็เอางานเนี่ยไปทำที่ร้านพี่เขา เพราะนั้นฟาร์มฟาร์มเชื่อถือก็คือมันก็เกิด นะฮะเขาทำงานตรงนี้มานะอย่างยาวนานเขามีชื่อเสียงเขาคงไม่เอาอะไรที่ใส่แล้วผิดรุ่นตรงรุ่นมาแล้วใส่ชดชดเชยแทนกันไม่ได้มาให้ เพราะถ้าเกิดว่าพี่เขาแนะนำเขาเขาคว้านมาให้แล้วเขาบอกว่าอาจารย์ครับน้องครับเนี่ยมันใส่ตัวนี้ได้ นะ พี่ผมอยากจะเอาตรงรุ่นตรงรหัสเป๊ะเลยนะครับแกอาจจะบอกว่าอ่ะถ้างั้นเชิญไปร้านหน้าก็แล้วกัน มันก็ต้องเชื่อถือให้ให้ความเชื่อถือเขาในระดับหนึ่งแต่อย่างที่ครูบอกว่าเราไม่ได้เชื่อถือแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ กลับมาถึงโรงเรียนครูก็มานั่งเอาเวอร์เนียเขาควายเอาตีนผีบรรทัดเหล็กมาเช็คดูเหมือนกันว่าเออมันได้เหมือนกันไหม นะอาจจะมีรายละเอียดแตกต่างกันเล็กน้อยแต่มันใส่ ชดเชยหรือทดแทนกันได้ที่สำคัญคือราคามันถูกกว่ามันหาง่ายกว่า นะครับ เพราะนั้นที่ครูอธิบายเนี่ยนะครับดูนะครูยิ้มนะครูไม่ได้โกรธนะครับแต่พอถามมาก็จะอธิบายเราเราจะได้รู้แล้วก็เราจะได้เข้าใจไปในแนวทางเดียวกันแบบถูกต้อง นะครับนั้นตรงเรื่องลูกสูบตรงอะไรเนี่ย ครูก็ต้องไปเรียนรู้จากเจ้าหน้าที่ของฝ่ายอะไหล่ของศูนย์จะเป็นของ Honda Yamaha Kawa หรือซูก็แล้วแต่ นะครับส่วนเรื่องอะไหล่เนี่ยร้านอะไหล่บางทีเนี่ยครูไปซื้อเขาก็จะแนะนำเหมือนกัน อ่าทีนี้เพื่อให้มันเห็นหลากหลายขึ้นเดี๋ยวครูให้ดูอย่างนี้นะครับ เนี่ยคือลูกสูบของ Yamaha Tiara ทรงคล้ายๆ Yamaha เจ อาร์ นี่นะนี่คือลูกสูบมัน บอกกันนะวันนี้ไม่ได้มาพูดเรื่องการใส่ลูกสูบนะครับแต่เราให้ดูนะเห็นไหมบนหัวมันเนี่ยเห็นไหมฮะมันจะมีร่องมีแอ่งอย่างนี้ ซึ่งไอการออกแบบแบบเนี้ยมันเป็นเรื่องของวิศวกรว่าจะช่วยให้การเข้าไปวนของ ไอ ดี เนี่ยการกวาดล้างไอเสียอะไรต่างๆเนี่ยมันดีขึ้น นะครับเขาก็เลยออกแบบบนหัวลูกสูบให้มาเป็นอย่างนี้ ทีเนี้ยไอ้รถคันเนี้ยมันเป็นรถของลูกศิษย์นะครับเห็นไหมไปไปทำมาจากร้านข้างนอกแล้ววิ่งจนลูกมันแตกอย่างนี้เลย นะครับ อ่า พวกนี้นะตอนเวลามีตังนะเขาจะทำร้านข้างนอกแต่พอเวลาหมดตังตังไม่เหลือแล้วแล้วเขาจะนึกถึงครูแล้วมาที่โรงเรียนนะครับ ก็ต้องคว้านใหม่ <coughs> ทีนี้พอคว้านใหม่ครูก็เอาเสื้อเนี่ย <coughs> ขออนุญาตนะครับขอโทษ เอาเสื้อเนี่ยไปส่งที่โรงกลึงที่ร้านที่เขารับคว้าน ครับ ร้านอะไรบอกว่า ไม่มีหรอกครับลูกอย่างเงี้ยเป๊ะๆอย่างเงี้ยไม่มีหรอกครับนะถ้ามีก็หายากก็แพงด้วย เพราะนั้นครูครับอาจารย์ครับมันใส่ลูก เจ อาร์ แทนได้ครับ แค่บนหัวมันเนี่ยแค่บนหัวมันไม่มีไอ้ร่องหรือไอ้ที่ว่าใช้กวาดล้างไอดีไอเสียอะไรแค่นั้นเองต่างกันแค่ตรงนั้นตรงหัว ส่วนความสูงความยาวอะไรต่างๆเนี่ยมันใกล้เคียงกัน แล้วก็จะแตกต่างกันตรงเนี้ยตรงช่องที่กระโปรงลูกสูบ ที่ครูเคยบอกไปว่าเพื่อให้ไอดีมันบรรจุเข้าได้เร็วขึ้น ทีนี้ถ้าเกิดเราบอกว่าไม่เอาครับผมอยากจะได้ลูกเทียร่าเลยเนี่ยอย่างนี้เลยเนี่ยนะครับก็เหมือนเดิมฮะร้านอาจจะบอกว่าถ้าอย่างนั้นพี่ก็ต้องไปหาร้านอื่นพี่ก็ไปหาอะไรไปซื้อลูกมา พี่วิ่งเข้าไปเลยฮะจากร้านพี่วิ่งเข้าไปในตัวจังหวัดไปกลับสองร้อยกิโล แล้วก็ต้องไปส่งร้านคว้านรออีก ซึ่งเรื่องพวกเนี้ยพวกลงกลึงพวกอะไรเนี่ยนะครับคือเขาทำมาจนเขารู้แล้ว หรือยกตัวอย่างอย่างเช่น ก้านสูบของรถมอเตอร์ไซค์สี่จังหวะยี่ห้อหนึ่งรุ่นหนึ่ง ซึ่งหลายๆท่านใช้ท่านจะรู้เลยว่าแป๊บเดียวก็ดังไม่ทนเลย แล้วเวลาก้านมันดังเนี่ยเวลาจะเปลี่ยนก้านเนี่ย นะครับก้านแท้มันไม่มีขายก้านแท้มันจะขายพร้อมกับเพลาข้อเหวี่ยงแบบยกชุด สองพัน สามพัน สี่พัน ก็ว่ากันไป นะฮะถ้าจะถอดเปลี่ยนก้านก็คือมีแต่ก้านเทียมก้านเทียมก็บอกไม่ทนอีกเดี๋ยวดังอีกพอจะเอาก้านแท้ยกชุดก็บอกแพงไป ลงกลึงเขาก็รู้ครับเขาก็จะไปเอาก้านสูบของอีกยี่ห้อหนึ่งอีกรุ่นหนึ่งมาใส่ให้ ซึ่งครูเองเนี่ยก็ใช้บริการตรงนี้อยู่เหมือนกัน แต่ไม่ได้หมายความว่าพอไปเอาก้านอีกยี่ห้อหนึ่งรุ่นหนึ่งมาใส่ แล้วมันจะใส่เข้าไปหรืออัดเข้าเหวี่ยงเป๊ะได้เลยไม่ใช่ มันจะต้องมีการกลึงมีการปาดมีการแต่งบ้าง ถามว่าถ้าคุณเป็นช่างเนี่ยอยู่ดีๆคุณรู้ตรงนี้ไหม ช่างครับ นะผมจะเปลี่ยนก้านของยี่ห้อนั้นมาใส่กับอันนี้เลยจริงๆเลยคือคุณยังไม่รู้นะ ครั้งแรกคุณไม่รู้แต่โรงกลึงอ่ะเขาจะแนะนำให้เขาก็แนะนำครูมาหลายหลายเรื่องเหมือนกันว่าอาจารย์ครับครูครับ ใส่อันเนี้ยก้านอันเนี้ยแท้ของยี่ห้อเนี้ยรุ่นเนี้ยกับไอตัวเนี้ยมันทนกว่ามันดีกว่า ผมรับประกันอ่าถ้าคุณรับประกันโอเคครับจัดไป นะฮะเราจะได้เข้าใจตรงกันนะครับ ครูยกตัวอย่างต่อไป นี่คือสายพานรถซูซูกิสเต็ป นะครับ แล้วเคยมีรถซูซูกิ ถ้าข้อมูลไม่ผิดพลาดนะเพราะมันนานแล้วนะครับน่าจะเป็นซูซูกิฮายาเต้ นะสายพานกับเม็ดเขาเนี่ยมันพังมันเสีย นะครูก็ให้พี่ปุ้ยวิ่งไปที่ร้านอะไร ก็ไม่ขอเอ่ยชื่อกันละกันนะครับร้านอะไรครับบอกว่าผมเขียนไปในสมุดนะสายพานแท้ซูซูกิฮายาเต้ ร้านก็จัดสายพานซูซูกิสเต็ปมาให้ ครั้งแรกที่เราทำเนี่ยเราไม่รู้เลยนะ ปรากฏว่าพอครูสายพานสเต็ปไปใส่ นะครับใส่เสร็จประกอบเสร็จเอ๊ะมันหย่อนแฮะมันหย่อน มันหย่อนยังไม่เท่าไหร่นะไอ้เดี๋ยวลองติดเครื่องดูก่อนให้เม็ดให้คลัตช์มันทางมันหุบก่อน ติดเครื่องบิดคันเร่งเสร็จเอ๊ะมันหย่อนเนี่ยมันหย่อนผิดปกติอะครับ แล้วตอนติดเครื่องจะเห็นเลยว่าสายพานมันสะบัดมันฟาดแล้วมันดัง มันเริ่มเอะใจแล้ว นะก็เลยโทรไปถามที่ศูนย์ที่เขาขายอะไหล่ซูซูกิให้พี่ปุ้ยโทรไปนี่จำได้เลย ว่าสายพานไฮยาเต้เนี่ยมันใส่สายพานซูซูกิสเต็ปได้ไหมเขาบอกไม่ได้ครับรหัสอะไหล่ก็ไม่เหมือนกันความกว้างความยาวก็ไม่เหมือนกัน ความความกว้างนี่ครูไม่แน่ใจนะแต่ความยาวไม่เท่ากัน นะอ่ะให้พี่ปุ้ยวิ่งไปซื้อมาไปเบิกมา คนละคนละ part อะไหล่ พอได้มาเสร็จปุ๊บครูก็อันนี้เลยครับเอา liquid เอาปากกาเคมีขีดที่สายพานสเต็ปปึ๊ดแล้วก็นี่เลยครับเอาเชือกมาวัดเลยสเต็ปเท่าไหร่สมมุตินะสมมุติสเต็ป หนึ่งพัน มิล แต่ปรากฏว่าพอไปวัดของฮายาเต้ฮายาเต้มันอ่าเก้าร้อยแปดสิบมิลสมมุติ สายพานฮายาเต้มันสั้นกว่า นะครับมันสั้นกว่านะ ก็จบข่าวครับก็ใส่สายพานฮายาเต้ตรงรุ่นติดสายพานมันก็ไม่สะบัดมันก็เงียบก็เป็นปกติ นะเอาสายพานซูซูกิสเต็ปไปคืน ช่างร้านอื่นเขาใส่มาไม่เห็นเขามีปัญหาเลยเนี่ยเขาใส่กันเขาเบิกไปใส่ได้แต่ทำไมเวลาอาจารย์เบิกไปชอบมีปัญหาจังเลย ก็ไม่รู้นะไอ้ช่างร้านอื่นเนี่ยเขาละเอียดขนาดนั้นหรือเปล่า นะแต่ของครูเรียกพี่ปุ้ยมาถามหรือโทรศัพท์ไปถามพี่ปุ้ยเลยครับ นะจริงๆเลยครับมันมันสั้นยาวไม่เท่ากัน นะบางรุ่นความกว้างก็ไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นถ้าจะใส่แบบมั่วๆให้งานมันจบจากร้านให้มันผ่านแล้วก็รับเงินลูกค้ามานะครูก็ทำอย่างนั้นได้ แต่มันไม่ทำครับไม่อยากทำเพราะว่า พอเวลามันมีปัญหาเขาไปทำที่ร้านอื่นไปทำที่ศูนย์บริการ ช่างที่ศูนย์บริการหรือที่ร้านถามว่าพี่พี่ไปใส่ไอ้สายพานตัวเนี้ยมาจากไหนอ่ะ เนี่ยครูที่โรงเรียนฝึกอาชีพใส่มาให้ผมเนี่ยโดนด่าเต็มๆนะครับเป็นถึงครูบาอาจารย์เนี่ยหลับหูหลับตาใส่อะไรไม่ไม่ตรงรุ่นไม่ตรงพาร์ทไป เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยนะครับบางอย่างเนี่ย มันไม่ตรงพาร์ทแต่มันใช้ทดแทนกันได้ แต่บางอย่างเนี่ยมันใส่แล้วเนี่ยมันไม่ตรงพาร์ทมันมีปัญหาเกิดขึ้น ช่างอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ได้ แต่ถ้ารู้แล้วทำเป็นหลับหูหลับตาผ่านๆไปแน่นอนวันหนึ่งเขาเข้ามาซ่อมรถที่โรงเรียนแล้วมันผิดครูก็จะบอกเลยว่าเขาใส่อะไรผิดมานะ ทำมาจากร้านไหน นะพอลูกค้ารู้ความจริงปุ๊บความศรัทธาในช่างร้านนั้นมันก็จะลดลงไอ้ห่าเอารถไปให้ซ่อมใส่อะไรมาก็ไม่ตรงรุ่น นะครับจะได้เข้าใจถูกต้องและเป็นแนวทางเดียวกันนะครับแล้วก็ขอยกตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ อันเนี้ยคือผ้าดิสเบรกหน้าของ Spark หนึ่งร้อยสามสิบห้า Yamaha Fino นะครับ พอขอรอที่โรงเรียนขับ Yamaha เอ็น แม็กซ์ ที่ครูเคยทำคลิปเปลี่ยนผ้าเบรกแล้วก็รถเคยผ่าเครื่องเพราะขับจนน้ำมันเครื่องแห้ง อาจารย์ครับเปลี่ยนผ้าเบรกหลังให้หน่อย นะครูก็เดินมาหยิบผ้าเบรกตัวเนี้ย Spark หนึ่งร้อยสามสิบห้า Fino มันเอาไปใส่กับรุ่นอื่นของ Yamaha ได้ อ้าวอาจารย์นี่มันผ้าเบรกของ Spark หนึ่งร้อยสามสิบห้ากับของ Fino นี่ใช่ครับนะที่ที่ซองบรรจุอะไหล่มันเขียนไว้อย่างนี้ครับ แต่มันสามารถเอาไปใส่ที่อ่าเบรกหลังของ Yamaha เอ็น แม็กซ์ ได้ครับ นั้นท่านไม่ต้องตกใจตรงนี้นะครับนะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเวลาใส่ไปแล้วเนี่ยมันมีความผิดพลาดเกิดขึ้น ลำดับแรกเลยคนที่ต้องรับผิดชอบเต็มๆถ้าที่โรงเรียนเนี่ยคือครู ถ้าที่ร้านก็คือช่าง รับผิดชอบไปก่อนเลยเต็มๆแล้วหลังจากนั้นครูหรือช่างจะไปไล่บี้ต่อที่ร้านขายอะไหล่หรือศูนย์บริการ เรื่องอะไรล่ะที่ผมจะยอมเจ็บตัวฟรีครับก็ในเมื่อคุณแนะนำผมมาอย่างนั้น นะครับ อ่าแล้วก็สุดท้าย นะสุดท้ายนะครับ ครูยกตัวอย่างนะครับเนี่ยอันนี้คือฝาสูบ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ เวลาผ่านการใช้งานไปเนี่ย วาล์วเนี่ยมันจะจมอ่ะโทษนะบ่าวาล์วมันจะจมหรือบ่าวาล์วมันทรุด การแก้ปัญหาแบบถูกต้องมีมาตรฐานเลยก็คือเปลี่ยนฝาสูบใหม่ แต่ เบิกใหม่มันแพงครับมันแพงค่าใช้จ่ายมันสูงแต่งานที่ได้มันจบมันมีมาตรฐาน แพงเมื่อแพงทำไงครับส่งลงกลึง ลงกลึงก็จะแคะเอาบ่าวาล์วอันเก่าออกแล้วเอาบ่าวาล์วอันใหม่ใส่ ทีนี้พอใส่เข้าไปแล้วเนี่ย นะครับ ถ้าสมมุติว่ามันมีปัญหาเกิดขึ้น บ่าวาล์วมันหลุด วิ่งวิ่งไปบ่าวาล์วมันหลุดพอบ่าวาล์วมันหลุดปุ๊บวาล์วมันไปกระแทกกับบ่าที่หลุดมาแล้วมันปิดไม่ได้ลูกสูบวิ่งขึ้นมาอัดชนกันลูกแตก วาล์วพังก้านคดฝาสูบพังหลอดวาล์วแตกโซ่ราวลิ้นขาดอะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่เราจะจินตนาการไป คำถามแรกเลยลูกค้าด่าใครก่อนครับ ด่าครู ด่าช่าง ถามว่าครูหรือช่างเป็นคนตีบ่าวาล์วเข้าไปหรือเปล่า ท่านลองคิดนะครูหรือช่างไม่ได้เป็นคนตีบ่าวาล์วแต่โรงกลึงเป็นคนตีบ่าวาล์วมาให้แต่ลำดับแรกครูกับช่างเนี่ยต้องโดนด่าไปก่อนแล้วครับ แล้วเดี๋ยวครูกับช่างจะต้องไปไล่บี้กับโรงกลึงต่อแล้วเราก็คิดต่อไปด้วยว่า แล้วถ้าบ่าวาล์วมันหลุดมีความเสียหายเกิดขึ้นเนี่ย โรงกลึงที่ทำเนี่ยจะมีสักกี่คนกี่เจ้าที่ยืดอกรับผิดชอบเลยเฮ้ย ผมรับผิดชอบว่ะผมตีบ่าวาล์วมาไม่ดี นะฮะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะใส่อะไรไม่ตรงพาร์ทไม่ตรงรุ่นจะดัดแปลงอะไรอะไรก็แล้วแต่ มีอะไรเกิดขึ้นครูคนทำกับช่างที่ร้านเป็นคนทำต้องโดนด่าก่อนเป็นลำดับแรก นั้นท่านสบายใจได้ครับยังไงต้องมีคนรับผิดชอบ ยกเว้นคนที่ชอบปัสสาวะ ไม่ใช่ลูกผู้ชายตัวจริง นะอันนี้ผมไม่ได้ไปกันแนะกันแหนหรือไปว่าใครนะครับคือมันมีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ในในในทางการทำงานของช่าง แต่มันพังและเสียหายเกิดขึ้นเนี่ยมันต้องยืดอกรับผิดชอบด้วย จะรับผิดชอบแบบร้อยเปอร์เซ็นต์หรือคนละห้าสิบห้าสิบอันนี้ก็แล้วแต่การเจรจากัน เพราะฉะนั้นท่านที่ถามคำถามครูมาว่าทำไมใส่ลูกสูบไม่ตรงพาร์ทอะไหล่ไม่ตรงรุ่นขอเหตุผลหน่อย นะครูก็มาให้เหตุผลแล้วนะครับ นะเราจะได้รู้และเราจะได้เข้าใจตรงกันเพราะว่าถ้าจะเอาตรงพาร์ทตรงตัวเลขทุกอย่างเลยบางทีเนี่ยมันหาไม่ได้หรือมันหาได้แต่มันหายากราคามันแพง นะครับมันก็จะต้องมีการซิกแซกดัดแปลงกันบ้างแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเกิดอะไรขึ้นคนทำต้องพร้อมที่จะรับผิดชอบด้วย ดังนั้นคลิปนี้ นะก็คงจะได้ความรู้และความเข้าใจที่ถูกต้องไปในแนวทางเดียวกัน เพราะว่าเมื่อเรารู้ในสิ่งที่ถูกต้อง นะเวลามันมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีความสบายใจเกิดขึ้นในระดับหนึ่งว่าเออมันใช้ได้ นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับท่านก็คงจะเกิดความรู้และความสบายใจได้ในระดับหนึ่งนะ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ท่านติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ นะแล้วก็อย่าลืมนะครับเดี๋ยวมีเรื่องราวดีๆครูก็จะมานำเสนอต่อไปให้ มีอะไรสงสัยอะไรก็คอมเมนต์สอบถามมาได้ อย่างที่ครูบอกบางทีไม่ได้พิมพ์ตอบไปให้ไม่ใช่ว่าลืมตัวอะไรนะครับแต่การตอบเนี่ยมันมันต้องพิมพ์เยอะมันใช้เวลา เดี๋ยวครูทำเป็นคลิปให้ดูเลยดีกว่า ขอบคุณมากเลยนะครับคลิปนี้ที่ติดตามรับชมจนจบ สวัสดีครับ